แต่งงานกับฉันนะ
จะดีเหรอครับ
ดีสิ แต่งใช่ไหม
ครับ แล้วใครจะเป็นสักขีพยานรักให้เราล่ะครับ
นั่นไงหลวงพ่อ
หลวงพ่อครับนิมนต์ครับ
รับพรนะ กุศลธรรมาอกุศล
หลวงพ่อคะ
ธรรมาฮะ
คนละงานหรือเปล่าคะ
มันต้อง อภิวา
พนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังพลัง
เปลี่ยนชุดหน่อยนะคะ
ยินดีครับ คุณครับ ที่ผมตัดสินใจแต่งงานกับคุณ เพราะผมอยากให้คุณมีความสุข แต่ผมไม่สามารถร่วมหอร่วมวงกับคุณได้ เพราะผมตัดสินใจจะเข้าทางธรรมและบวชตลอดชีวิต แต่คุณไม่ต้องกลัวนะครับ ถึงแม้ว่ากายผมไม่ได้อยู่กับคุณ แต่ใจผมอะ ก็ไม่ได้อยู่กับคุณเช่นกัน ผมล้อเล่นนะครับ
ขอบคุณนะคะ แค่คุณแต่งงานกับฉันน่ะฉันก็มีความสุขมากแล้วเพราะว่าชีวิตฉันน่ะ ตั้งแต่ฉันเจอผู้ชายมาเยอะแยะมากมายในชีวิตอ่ะ ฉันก็ไม่เคยเจอใครอ่ะทำดีกับฉันได้เท่ากับคุณเลยขอบคุณนะ
ไหนๆผมก็จะบวชแล้ว ขอดูปากสักทีนะครับ ล้อเล่นนะครับ ไปก่อนนะครับ โชคดีครับ